สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวอุปกรณ์ต่อนกอีลุ้มกันครับผม และมาอธิบายการใช้เสียงต่อนกอีลุ้มครับผม เรามาเริ่มเซตแรกกันเลยครับ มีนกอีลุ้มสตาร์ทหนึ่งตัว คืนแฝนสามสิบบ่วงลำโพงหนึ่งตัวเมมเสียงแปดกิกจะมีเสียงนกกวักสี่เสียงนกอีลุ้มยี่สิบเจ็ดเสียงแถมกระดิ่งหนึ่งอัน ชุดนี้จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบบาทครับผม ครับรายละเอียดของคืนครับผม จะต่อด้วย สายหลักจะต่อด้วยสาย อย่างดีครับผม ไม่ใช่เชือกไนล่อนแข็งครับมัดบ่วงสามเปาะครับผมการบ่วงตกครับผม การบ่วงตกบ่วงบิดครับผม นี่ครับ และต่อมาจะเป็นเซตที่สองครับผมเซตคืนหลักครับผมเซตนี้จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทครับผมมีนกอีลุ้มสตาร์หนึ่งตัวคืนสามสิบหลักเมมเสียงแปดกิกจะมีเสียงนกกวักสามสิบสี่เสียงนกอีลุ้มยี่สิบเจ็ดเสียง ลำโพงหนึ่งตัวครับผม เซตนี้จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทครับผม ครับ คืนระบบมีล็อกครับผมนี่ครับ ข้อดีของมีล็อกครับผม นกอีลุ้มจะไม่สะบัดหลุดได้ครับถ้าติดนก ไม่มีการสะบัดและห่วงจะไม่ลูดถอยหลังครับผมข้อดีของคืนมีล็อกครับผมลดลดการหลุดของนกอีลุ้มได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ นี่ครับ และบ่วงของเราจะทำมาพิเศษครับผมจะดักได้นกอีทั้งนกอีลุ้มและนกกวักครับผม นี่ครับบ่วงจะทำมาพิเศษ จะไม่ใหญ่มากและเล็กมากครับผมถ้าบ่วงใหญ่มากนกอีลุ้ม มันดักเวลาดักนกอีลุ้มมันจะลูดช้าครับจะไม่ค่อยติดครับผม และต่อมามาเริ่มเซตที่สามกันครับผมคือเซตคืนผีเสื้อครับผมมีนกอีลุ้มหนึ่งตัวเมมเสียงแปดกิกเสียงนกกวักสามสิบสี่เสียงนกอีลุ้มยี่สิบเจ็ดเสียงลำโพงหนึ่งตัว คืนผีเสื้อยี่สิบหลักสี่สิบบ่วง เซตนี้จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบบาทครับผม นี่ครับคืนผีเสื้อมีล็อกเหมือนกันครับผม ข้อดีของคืนของเราจะไม่ใหญ่มากและบ่วงจะไม่เล็กมากครับเวลานกอีลุ้มเดินเตะมันจะลูดเร็วครับผมถ้าบ่วงใหญ่มาก มันจะลูดช้าครับไม่ค่อยติดครับผม และต่อไปมันคือการใช้เสียงครับผมเสียงนกอีลุ้ม ที่อยู่ในเมมนี้จะมีเสียงอยู่ อยู่ประมาณสองเสียงครับ จะสามารถดักได้นกทั้งนกหนุ่มนกแก่แล้วก็นกอ่อนครับผม เสียงนี้จะมีลูกคอไม่หนักมากทิ้งจังหวะหน่อยครับ นกอีลุ้มจะนกหนุ่มนกแก่และนกอ่อนจะไม่ค่อยกลัวครับผม ข้อดีของเสียงนี้ครับ ถ้าเสียงมันดุมากไป มันจะเข้าแต่นกแก่ครับผม เพราะว่านกหนุ่มมันจะกลัวครับ นกมาจริงแต่ไม่ยอมเข้าครับผม ข้อดีของเสียงครับ ดักได้ทั้ง นกอีลุ้มทั้งสามแล้วดักครับ นกอ่อนก็เข้าครับ นก นกแก่ก็เข้าครับ นกหนุ่มก็เข้าครับผม นี่ครับ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามกันมาได้เลยครับผม เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ เจ็ด สี่ ห้า สาม สี่ ศูนย์ ครับผม ขอบคุณมากครับ